สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆสู่คู่ทุกคนครับผม มื้อนี้ผมจะพาพี่พี่น้องมาดูนี่ครับผม เหยื่อที่ผมเอาไปดักอีจูดักปลาไหลใส่อีจูดักปลาไหลเนาะครับเนาะว่าผมใส่เหยื่ออีหยังนะครับผมอ่ามื้อนี้จะมาบอกนะครับผมว่าใส่อีหยังมาเบิ่งกันครับ นี่เลยครับพี่นี่ครับเป็นพวกปลาหมอเทศปลาหมอเทศน้อยนะครับผมแล้วก็เป็นพวกปลานิ่นก็ได้นะครับนี่ เป็นประมาณนี้ครับตัวน้อยๆประมาณนี้ นะครับผมใส่ได้เลย วันนี้ผมจะเอาไปต้มนะครับ ผมบ่ได้ใส่แบบสดๆแบบนี้เด้อ เอาไอ้ตัวใหญ่ๆแบบนี้ ผมก็จะหั่นนะครับหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น เอาไปใส่ในอีจูเฮา นะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาไปต้มครับเดี๋ยวผมไปหั่นตัวนี้ก่อนหั่นแล้วผมก็เลยไปต้มต้มแค่พอสุกนะครับผมต้มแค่พอสุกบ่ต้องต้มโดน นะครับบ่ต้องต้มให้มันเปื่อยเอาครับไปกันครับ นี่ครับปลาที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี่ครับผมเป็นปลาลวกนะครับแล้วก็เอาเอาตัวมาเลยครับ เอาตัวแบบนี้ หย่อนลงไปในนี่เลย หย่อนลงหย่อนลงหย่อนลงเลยครับผม ถ้าน้ำมันไหลเราเทน้ำออก นี่ครับเอาเนื้อ หย่อน หย่อนลงไปเลยหย่อนแบบนี้เลยครับ จนมันครบ ครบแล้วครบไปได้ครบแล้วเราก็เอาไปใส่ได้เลยครับผม ง่ายๆครับผมลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ ตามนี้เลยครับหมานแน่นอน เยี่ยม ปลาไหลเขาชัวร์